เอ็ดเวดเองบอลมาแล้วช่องว่างไหลย้อน,นกลับมาที่ลาวิโอแล้วซัดเลยสวัสดีครับชาว FC Mobile ตอนนี้อยู่กับช่องอะไร h a n n e l ในที่สุดผมก็มีนักเตะมาลองเล่นนะครับก็เป็นกิจ TOTS นะครับก็มีทั้งหมด3ตัวเลยนะฮะดูทรงค่าพลังลาวิโก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับความสมดุลที่ดีเลยนะครับ ก็ <S <S อาจจะเป็นตัวตึงอีกหนึ่งตัวเลยแล้วก็ซีเดมเอนดอมเบเล่ไม่รู้อ่านว่าแบบนี้หรือเปล่านะฮะจับมายืนคู่กับบูโน่กิมารไลส์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูการยืนตำแหน่งแล้วก็การจบตะกอ์ของทั้ง3ตัวนี้นะฮะว่าจะเป็นยังไงก็ลองทั้งหมดเฮตุเฮตแล้วก็มีนีไปด้วยเลยนะครับโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับหูใจย้อนหลังไปเอนดอมเบเล่โอซัดเข้าเต็มๆเลยนะฮะดึงจังหวะดึงหลอกแล้วซ<ด>ัดเลยนะครับ เกมสวนขึ้นมาดีอยู่เหมือนกันนะลูกติดไซด์ด้วยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับเจอลาบิโอจับลูกกาอากาศแล้วซัดเลยนะฮะรู้สึกว่าลาบิโอเนี่ยยืดตำแหน่ง ค่อนข้างดีเลยนะฮะเติมแถว2ยืนจังหวะหาช่องดีนะครับพับอกและตะวัดเท้าขวาไปเลยนะฮะโอ้งานมาสวยโอ้โหเรียบร้อยครับงัดมาให้ลาบิโอฮะน่าจะตั้งใจโขกให้ลาบิโอหรือเปล่า โอ้ยลาบโอรอบนี้ขึ้นเกมลุกยังดุวิ่งเบียดครับเอาไม่ลงจบสกอร์ไปได้สวยงามเลยนะฮะวิ่งเร็วแล้วก็มีความแข็งด้วยนะครับลูกลางสูงใหญ่เอาไม่อยู่จริงๆเลยนะฮะ เอ a e e ้ยงั n ก็สวย d i d o desde arriba. El balón para n e e ดงมาให้ลาบิโอโอ้โหไม่ตรงกอบนะฮะลาบิโอเนทเบขอทำชิงลาบิโอซัดแล้วโคตรเหนียวมาติเนท ลเตะอร e a ver ลูกนี้สุดสวยเลยนะครับลาบิโอยิงตามน้ำเลยนะฮะเพอร์ซี่จ่ายมาให้อย่างสวยเลยนะครับน้ำหนักได้หมดเลยเยืนสูงกว่าเพอร์ซี่นะอีกะฮะลาบิโอ โมดเมนเน่เนี่ยตึงเอาเรื่องเลยนะฮะลาบิโอซัดป,ประตูอีกแล้วนะครับวิ่งขึ้นมาเติมถือว่าทำได้ดีเลย เย็บร้อยครับกิมอะไรก็ทำประตูได้นะครับรู้สึกว่าสามตัวเนี้ยข้าวพลังค่อนข้างสมดุลเลยนะฮะตามบอลกลับมาได้ลาวีโออีกแล้วนะฮะ ยืนตำแหน่งได้ดีเลยนะครับถือว่าเอาเรื่องเลยนะฮะโหมดเมเน่กิมไลน์วิ่งไปแล้วเจ็บร้อยครับเจอกิมไลน์หดไปนะฮะลูกนี้ เดี๋ยวมาลองดูในโหมดเฮต o เฮ a d นะฮะลาฟิญยาหัดไปให้กิมารายยังได้อยู่มีความแข็งพาล้อซัดเลยโอ้ยิงเบาะฮะไม่ถนัดด้วยครับเท้าซ้ายหมุนจ่ายมาที่ลาวิโอลาวิโอหมุนลาวิโอซัดเลย โอ้โหชนคานเกือบสวยฮะเบ็ดเบ็ดงัดมาที่ลาบิโอซัดเลยโอ้โติดฟังตรงข้ามแะตะมุมฮะกูดโดกี้หาลาบิโองัดมาให้ลาบิโอขึ้นโคกโอ้โหเรียบร้อยโคกได้ดีเลยนะครับตัวนี้น่าจะมีหมงลูกทรงพลังด้วยรูปรลางก็สูงใหญ่นะครับ ไม่ยากที่จะได้ขึ้นโขกนะฮะได้โขกแล้วนะครับดอรมเบเล่ลาบิโอใจมาที่เน็ตเวด,ดเน็ตเวดคืนมาแล้วที่ลาบิโอลาบิโอกช็ชากเอ้ายังได้อยู่ซัดโอโ้โหกดยิงค้างไวนะ้ฮะเบอร์ซีหมุน รอหาตัวกนะันฮะเบตเโอ้โหจะจ่ายจ่ายไม่ทันนะฮะอ้าวเพอร์ซี่บุโดโนแย่งไปลาวิโอกำลังขึ้นเลยโุโดกี้เก็บได้มาแล้วฮะขึ้นใหม่ครับไปยังไงอินโดเบล ให้ลาบิโอลาบิโอหมุนลาบิโอซัดโอ้โยิงเบาไว้หน่อยนะครับถ้ายิงแรงก็ไม่ถนัดอีกวสวยวรอทำทางให้ลาบิโอขึ้นไปก่อนนะครับเ,เ็ดเบทแข้งบอลมาแล้วช่องว่างไหลย,ย้อนกลับมาที่ลาบิโอแล้วซัดเลยโอ้เท้าไม่ถนดัด อันนี้เวดกระชากหลอกเอาบอลล้อมาแล้วฮะใจไม่ให้เพอร์ซี่ลาบิโอมาแล้วมาแล้วลาบิโอลาบิโอตอกลาบิโอโอ้ไม่ทันฮะยังไม่คล่องพอนะครับลาบิโอหาช่องหมุนตัวแหมไปไม่ได้ครับชา้าไปห,หน่อยตอกและซัดเลยโอ้ ลาเปียลาคอนโทรลาลียเบอร์ซี่คืนกลับมาที่ลาเิโอหมุนตัวหมุนแล้วซัดเลยโอ้ยิงเบาไว้หน่อยนะครับเท้าไม่ทาดด้วยฟิญญาให้กิมมาไลกิมมาไลกดออกมาแล้วเรียบร้อยครับซัดนิ่มๆเลยครับกิมมาไลถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เอากดออกมาเนี่ยน่าจะไม่ได้จบสกอร์นะครับลูกนี้ S <S 2> <S 2> ยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูไปเลยนะครับ <S <S คาฟูพาเลาะรอแล้วจามที่กิมารายหมุนตัวซัดเลยโอ้โกเบลเซฟยังสวยแล้วก็ยิงเบาอีกครับลาฟิญยาพาเลาะพาทัว ลาบิโอวางๆแล้วซัดพอช็อตโอ้โหตรงตัวอีกล้ำหน้าไปแล้วฮะกิมอะไรเจอได้จังหวะลาบิโอซัดลูกไกลไม่มีใครขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครขึ้นมาฮะเอาบอลย้อนกลับมาที่ลาบิโอหาจังหวะถนัดโอ้โหยิงขนาดเท้าถนัดเลยเนี่ยเ็นดอมเบเล่ อินโดเบเร่ซัดเลยโหติดบล็อกฮะจะยิงสวยๆแล้วจังหวะนี้มาที่กิมมาไลกิมมาไลปันหมูติดบล็อกแข้งหลังนี่ยืนดีเหลือเกินเอาได้ค <isions impossible> รับเซซี <not you saben> ่ยังบอลได้เวตจากมาที่อินโดเบเล่ ยิงไกลเรียบร้อยครับโอ้ยยิงไกลย,ยังสวยลูกนี้ฝั่งตรงข้ามมองบอลไม่ทันนะครับยิงปั่นลูกนี้โค้งๆเลยฮะเออร์ซี่ไปมาถึงลาฟินญามาแล้วกิมอะไรจับบอล โอ้ไม่ทันนะเสียดายจังหวันนี้มาดูค่าพลังนักเตะกันหน่อยนะฮะสตัวนี้ถือว่าได้เรื่องเลยนะครับลาวิโอเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วค่อนข้างดีมีความแข็งนะฮะรูปร่างดีด้วยแต่ความคล่องตัวความว่องไวเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับที่เหลือค่าพลังเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเกมลูกเกมรับดีนะฮะยืนหาช่องดีเกมส่วนก็ดีด้วยนะครับความเร็วก็พอมีด้วยตัวนี้มีพลังแง็ง่งลูกทรงพลังแล้วก็ เวิร์เกตกลางๆก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ตามนี้เลยนะครับเวิร์เกตรู้สึกว่าถ้าจะเล่นตัวนี้เทนความว่องไวให้ดีขึ้นนะครับน่าจะคล่องตัวกว่านี้เยอะเลยนะครับรู้สึกว่าการยิงการจบสกอร์ในเรื่องการปั่นเนี่ยลาบโิโอน่าจะไม่ถนัดเลยนะครับทางเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวาไม่เข้าบางทีก็ไม่ตรงกรอบเลยนะฮะยิงไกลพอได้เรื่องอยู่นะครับแต่นาเมเนเนี่ยโหดมากเลยนะครับหรืออาจจะเป็นที่ผมเล่นไม่เข้าในโหมดเฮดทูเฮดนะครับแต่ตัวต่อไปก็เป็นเอนดอมเบเลตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะความเร็วค่อนข้างช้า เกมลุกเกมรับดีเลยนะครับสกิลมูฟเนี่ยให้มาสดาวก็ถือว่าน่าสนใจถ้าเน้นในเรื่องของเกมสวนถือว่าขึ้นได้ดีเลยนะครับความคล่องตัวเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะตัวนี้ถ้าถ้าเน้นในเรื่องของการใช้สกิลความคล่องตัวผิวกว่าลาบิโอแน่นอนนะครับแต่ถ้าวิ่งเบียดกับลาบิโอน่าจะไม่ไหวนะฮะตัวนี้เกมลุกเกมรับใช้ได้เลยนะครับเกมสวนก็ดีขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับความขยันได้เรื่องเลยแต่ก็เป็นบางจังหวะที่หมดเร็วบ้างนะครับถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่อง ovr ก็ถือว่าน่าสนใจเลยครับ แล้วก็มาที่กิมมาไลท์นะครับความเร็วก็อาจจะเร็วกว่าเอนดอมเบเล่นิดหน่อยเกมลุกเกมรับสไตล์คล้ายๆกันเลยนะฮะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าทําชิงใจบอลน่าจะได้เรื่องกว่านะครับแต่ถ้าเน้นในเรื่องของเกมรับเอนดอมเบเล่เหนือกว่าแน่นอนนะฮะแต่ตัวนี้เน้นเกมลุกค่อนข้างดีเลยนะครับการประกบใช้ได้เลยนะครับความคล่องตัวก็พอกันเลยซีเดมสตัวเนี้ยในโหมดเฮตุเฮ d หรือว่าเมน่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ติดเรื่องของ OVR นะครับตอนเนี้ยเก็บสักร้อยหกร้อยเจ็ดน่าจะได้เรื่องนะครับ ถ้าเล่นไปร้อยหเดี๋ยวสักพักก็จะได้เปลี่ยนแต่ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่อง OVR ก็ใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่โหดร้ายเลยนะครับ3ตัวนี้ยืนเน้นเกมรับเกมส่วนฮะรหรืออาจจะเป็นแผนที่เหมาะกับทั้ง3ตัวนี้ก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ